สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ รายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน คลิปข่าวของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ฟุตบอลยูโร 2024 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้เกือบทุกกลุ่มได้ลงเล่นนัดแรกกันแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็จะลงเล่นนัดแรกในกลุ่มที่เหลือกันอีก เพื่อนๆสามารถดูการถ่ายทอดสดได้จากช่อง PPTV HD 36 ได้เลยนะครับ การแข่งขันยูโร 2024 ในครั้งนี้ ในรอบแบ่งกลุ่มจะใช้ระบบพบกันหมด อันดับ 1 และอันดับ 2 จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งจะได้ทั้งหมด 12 ชาติ และจะนำเอาชาติที่ได้อันดับ 3 ที่มีผลงานที่ดีที่สุดอีก 4 ทีม ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว 12 ชาติที่ได้อันดับ 1 และอันดับ 2 รวมกันกับอีก 4 ชาติที่ได้อันดับ 3 ที่ดีที่สุด จะรวมเป็น 16 ทีมผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป ส่วนรอบ 16 ทีมขึ้นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ จะใช้ระบบน็อกเอาท์ ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อวานนี้ เพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับ ตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยครับ วันนี้เราไปเริ่มข่าวกันที่นอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อน เราไปเริ่มกันที่ทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก มีการรายงานว่าทีมเสือใต้ยังคงให้ความสนใจในตัวของ โจนาธานทานักเตะกองหลังของทีมเลเวอร์คูเซน และลีวายโควิลนักเตะกองหลังของทีม chelsea อยู่เหมือนเดิม โดยทางฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ข่าวของโจนาธานทากับทีมเสือใต้จะเงียบหายไป แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังมีการเจรจากันอยู่ ตอนนี้การเจรจาเป็นเรื่องของการต่อรองราคาค่าตัวของนักเตะ ทีมเสือใต้ไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวตามที่ทีมเลเวอร์คูเซ่นร้องขอมา ส่วนทางด้านลีวายโควิลนักเตะของทีม chelsea นักเตะที่ทีมเสือใต้อยากได้ ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมเสือใต้ได้เข้าไปสอบถามข้อมูลของนักเตะรายนี้กับทางทีม chelsea เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจว่าจะมีการยื่นซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ แต่จากข้อมูลที่ได้มา ทีม chelsea ได้มีการยืนยันแล้วว่าจะไม่ขายนักเตะให้ออกจากทีม ประกอบกับราคาค่าตัวนักเตะในตลาดตอนนี้ มันยังมีราคาค่าตัวที่สูงเกินกว่าทีมเสือใต้จะรับได้ จึงมีการคาดการณ์กันว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมบาเยิร์นมิวนิกน่าจะไม่มีการยื่นซื้อลีวายโควิลให้เข้ามาร่วมทีม แต่ยังไงก็ตามทีมเสือใต้ก็ยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่เหมือนเดิม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอลที่ผ่านมามีข่าวออกมาว่า ทีมอาร์เซนอลและทีมแอสตันวิลล่าทั้งสองทีมต่างได้ให้ความสนใจในตัวของอมานโดโอนาน่านักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติเบลเยียม อายุ 22 ปีของทีมเอฟเวอร์ตัน เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่า ข่าวที่ทีมอาร์เซนอลและทีมแอสตันวิลล่าได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เป็นเรื่องจริง แต่ยังคงเป็นความสนใจระดับเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่มีการให้ความสนใจที่เป็นรูปธรรมกันเลย ในเรื่องนี้ช่อง HD Channel ของเรามองว่า อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือไม่ ที่ทำให้ทีมเอฟเวอร์ตันบอกปัดข้อเสนอซื้อตัวแบรนด์เวตจากทีมปีศาจแดง ซึ่งจะเป็นข่าวที่ทางช่องของเราจะมีการนำเสนอในข่าวต่อไป ทีมเอฟเวอร์ตันอาจจะมองว่า ถ้าพวกเขาขายโอนาน่าให้กับทีมปืนใหญ่ หรือทีมสิงห์พยองได้แล้ว จะทำให้พวกเขาไม่ต้องเสี่ยงกับกฎ PSR ดังนั้นพวกเขาจะสามารถขายแบรนด์เวตในราคาค่าตัวที่สูงตามที่พวกเขาต้องการได้ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสร chelsea ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมพัลไมรัสเพื่อขอซื้อตัว วิลเลียน เอสเตซาวนักเตะตำแหน่งปีกทีมชาติบราซิลชุด U17 อายุ 17 ปีของทีมพัลไมรัสทีมในลีกประเทศบราซิล เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรบวกกับเงินค่า add-on อีก 25 ล้านยูโร ค่าตัวนี้แบ่งออกเป็น ค่าตัวการันตี 40 ล้านยูโร เงื่อนไขค่า add-on อย่างง่าย 20 ล้านยูโร และเงื่อนไขค่า add-on อย่างยาก 5 ล้านยูโร ส่วนเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะ ทีม chelsea สามารถตกลงกับนักเตะได้ตั้งแต่ 10 วันที่ผ่านมาแล้ว นักเตะจะตกลงลงนามในสัญญาอยู่กับทีม chelsea ตั้งแต่ปี 2025 จนถึงเดือนมิถุนายน ปี 2032 ตอนนี้นักเตะได้ผ่านการเข้ารับการตรวจร่างกายในขั้นแรกแล้ว นักเตะจะเดินทางเข้าร่วมทีม chelsea อย่างเป็นทางการ ในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เนื่องจากตอนนี้นักเตะยังอายุแค่ 17 ปี ตามกฎการย้ายทีมข้ามทวีปของทางยูฟ่าแล้ว นักเตะที่จะย้ายทีมข้ามทวีปจะต้องมีอายุครบ 18 ปีขึ้นไป ฟาบริซิโอ โรมาโน ยังได้บอกอีกว่า ถ้านักเตะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีม chelsea อย่างเป็นทางการแล้ว ทีม chelsea จะให้นักเตะได้ขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลย จะไม่ปล่อยนักเตะไปให้ทีมอื่นยืมตัว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคออฟไซด์ว่า สโมสร manchesterunited ได้มีการส่งข้อเสนอให้กับทีมเอฟเวอร์ตันเพื่อขอซื้อตัว จาราร์ด แบรนเวตนักเตะกองหลังทีมชาติอังกฤษ อายุ 21 ปีของทีมเอฟเวอร์ตัน ข้อเสนอของทีมปีศาจแดงในครั้งนี้ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์บวกกับเงินค่า add-on อีกจำนวนหนึ่ง และทันทีที่ทีมปีศาจแดงได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทีมเอฟเวอร์ตันได้พิจารณาแล้ว ทางเอฟเวอร์ตันก็ได้มีการบอกปัดปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างทันทีเช่นกัน เนื่องจากว่าทีมเอฟเวอร์ตันต้องการค่าตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ 65-70 ล้านปอนด์ แต่การเจรจายังคงมีการดำเนินการต่อไป เรื่องนี้ทางช่อง HD Channel มองว่า ข้อเสนอนี้น่าจะเป็นข้อเสนอครั้งแรก ข้อเสนอในครั้งต่อๆไปคงต้องมีการเพิ่มข้อเสนอให้มากกว่านี้ ไม่เช่นนั้นแล้วน่าจะมีทีมใหญ่ทีมอื่นๆ ยื่นข้อเสนอแข่งแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ